สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาห่อบักซีดานะครับ เด้ออันดับแรกนะครับ เด้อให้เตรียมถุง ตัดตูดครับ ตัดตูดถุงหนีบกรรไกรหนีบเลยครับซื้อมาใหม่ๆขนาดถุงหรือบอกขนาดถุงหกคูณสิบสี่เลยครับ ที่ผมใส่อยู่นี่ หกคูณสิบสี่ ขนาดถุง แล้วก็ตัด ตัดตูด สามหมองหรือสี่หมองแล้วแต่ครับ ตัดตูดถุงซื้อใหม่ๆตัดพร้อมกันทีเดียวเลยครับ ที่นี่ เอาเลือกขนาดลูกนะครับเด้อ ขนาดลูกนี่เอาซ้ำประมาณ เหรียญหานะครับ หรือ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดนึง อย่าให้น้อยกว่าหัวแม่มือนะครับ เพราะว่า เวลาห่อไปแล้วลูกมันจะร่วงครับ ส่วนใหญ่ลูกมันจะร่วง มันจะห่วงร่วงไปเลยครับ แล้วก็ดูตูดมันครับ สังเกตตรงตูดมันครับ มีไข่แมลงมีหยังบ่ มีไข่แมลงก็ ให้เอาออกนะครับ เด้อใส่แปรงสีฟันใส่หยังก็ได้ หรือใส่ปลายนิ้วเราก็ได้ แล้วก็ทำการห่อครับ ห่อกับมัดเลยครับ พันรอบ พันรอบตรง ตรงขวนมันนะครับ พันรอบตรงขวนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ พันรอบกิ่งอีกรอบครับผม พันรอบกิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ กันลมกระโชกครับช่วงนี้ลมแรงครับ ลมแรงครับ เวลาเราใส่กระดาษไปแล้ว มันจะอุ้มลมครับ แล้วมันเฮ็ดให้ ขวนมันฉีกขาดได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ให้รัดกับกิ่งมันอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ใส่กระดาษนิตยสารครับนิตยสารหยังก็ได้ครับหนังสือเก่าหนังสือเรียนหนังสือหยังก็ได้ พับครึ่งครับ มานะครับ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จ พับให้เป็นร้อยอีกครึ่งหนึ่งครับ ให้เป็นร้อยไว้ก่อนครับ แล้วก็คลี่ออกครับ เสร็จเรียบร้อย เอามาสวมเขาเลยครับ สวมเขาธรรมดาครับ จับถุงครับก้นถุงเขามาชิดกระดาษครับ เอาตรงขวนมันครับให้มันชิดครับ ให้กระดาษเขาไปชิดขวนครับ เสร็จเรียบร้อยแม็กครับ แล้วก็ตรงขวนมันให้ชิดกระดาษนะครับ ก็แม็กอีกรอบนึงครับ ครับผม แล้วก็ขี้ถุงครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ง่ายๆครับ